We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับผู้กบเยฮอตในวิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหานะครับ คืนนี้นะครับคืนนี้เวลาตีสองนะครับอ่าบาร์เซโลน่านะครับจะเจอกับบาเยิร์น มิวนิคนะครับอ่าเวลาตีสองนะครับ เวลาตีสองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมรับของขวัญนะครับ เป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ทีมชาติไทย แล้วก็แก้วเยติสวยๆนะลายสวยๆนะครับ เอาไปใส่น้ำเย็นๆดื่มกันได้เลยนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่รอแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะ ถ้ามีบอลแข่งนะครับ ถ้ามีบอลแข่งนะเราจะแจกบอลกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ คืนนี้นะครับ คืนนี้นะครับตีสองนะครับบาร์ซ่าเจอกับบาเยิร์นนะ มาดูเราเราเซียนกันนะเราเซียนก็ให้รองบาร์ซ่านะครับ ให้รองบาร์ซ่า แต่เฮียยังไม่เห็นราคาคู่นี้นะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นสถิตินะ เดี๋ยวเฮียขอไปดูราคากับสถิติก่อนนะครับ นี่ครับสถิติเปิดมานะครับ กลายเป็นว่า คู่นี้นะครับ บ้านใครบ้านมันนะครับ บ้านใครบ้านมันนะครับ มีแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ที่บาเยิร์นสามสามารถเอาชนะบาร์ซ่าได้ในบ้านนะครับ ในปี สองพันสิบสาม นู่นครับ หลายปีมาแล้วนะครับ หลายปีมาแล้วนะ นี่ครับ ถ้าดูดีๆนะครับ คู่นี้นะจะเป็นบ้านใครบ้านมัน แล้วก็ยิงเยอะด้วยนะครับ สามลูกครับ เกือบทุกเกมเลยนะครับ สามลูก สี่ลูก ห้าลูกนะครับ สกอร์จะสูงมากนะคู่นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูสูงแรกกันนะ สูงแรกนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ สูงแรกนะครับ อ่า สามจากห้าบินล่าสุดแตกนะครับ สามจากห้าบินล่าสุดนะครับ คู่นี้ก็ไม่เจอกันหลายปีแล้ว หลายปีแล้วนะครับ เจอกันครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ โอ้ย มันหลายปีมากนะครับ ไม่เจอกันคู่นี้นะ นี่ครับ สูงแรกนะครับ สามจากห้าเกมก็แตกนะครับ แล้วก็สูงเต็มเกมนะครับ สูงเต็มเกม สี่จากห้าเกมเลยนะครับ สี่จากห้าเกมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่นะ เป็นอะไรที่น่าลุ้นนะครับ แต่ว่าต้องดูว่าเปิดมาราคาเท่าไหร่นะครับ คืนนี้ต้องดูว่าเปิดมาราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบอลคู่นี้นะครับ เป็นบอลที่สุดยอดนะครับ สุดยอดทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นหรือบาร์ซ่านะครับ ต้องบอกว่าทีมใหญ่ทั้งคู่นะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของบาร์เซโลน่ากันนะครับ สถิติ ห้า เกมล่าสุดของบาร์เซโลน่านะครับ ก็กลายเป็นว่าชนะสามนะครับ แพ้หนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับ เกมล่าสุดนะครับก็อ่าชนะนาโปลีในบ้านไปนะ ชนะนาโปลีในบ้านไปในในบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ครึ่งแรกก็ยิงไปสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ ครึ่งหลังไม่มีสกอร์นะครับ ไม่มีสกอร์นะ แล้วก็ไปเจอโอชานูชานะครับ ก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับเนี่ยแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ เดี๋ยวสูงแรกของบาร์ซ่านะครับ สูงแรกของบาร์ซ่าสามจากห้าบินล่าสุดแตกนะครับ ตายไปสองนะ ตายไปสองนะครับ เพราะฉะนั้น บาร์ซ่านะครับค่อนข้างจะสับสนกับฟอร์มตัวเองมากนะครับ นี่ครับ ส่วนสูงเต็มเกมของบาร์ซ่านะครับสามจากห้าบินล่าสุดนะครับ แตกสองบินก็ตายนะครับสองบินก็ตายนะ เดี๋ยวเราไปดู ห้าเกมล่าสุดของบาเยิร์น มิวนิกกันนะครับบาเยิร์น มิวนิคนะครับห้าเกมล่าสุดก็ต้องบอกว่าชนะรวดนะครับนี่ครับ ชนะรวดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับ เกมล่าสุดก็ ชนะเชลซีไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนั้นก็คืนนั้นต้องบอกว่าสนุกจริงๆนะครับบาเยิร์น มิวนิคนะครับนี่ครับครึ่งแรกก็ยิงไปถึงสี่ประตูแล้วนะครับ ยิงไปถึงสี่ประตูแล้วสามประตูแล้วนะครับนี่ครับครึ่งแรกบาเยิร์น มิวนิคก็นำเชลซีอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับสูงแรกก็แตกไปนะครับนี่ครับสูงแรกนะครับห้าจากห้าเกมล่าสุดแตกหมดเลยนะครับ บินแตกหมดเลยนะครับ รับทรัพย์เต็มๆเลยนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมของบาเยิร์น มิวนิคห้าเกมล่าสุดนะสี่จากห้าเกมล่าสุดก็แตกเต็มๆนะครับ แตกไปนะครับตายแค่เกมเดียวนะครับ เกมที่เจอกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับชนะไปแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะชนะไปแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ต้องบอกว่าถ้าดูจากสถิติแล้วบาเยิร์น มิวนิคค่อนข้างจะได้เปรียบอ่าบาร์ซ่าอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะ ว่าจะน่าเล่นไหมนะครับ นี่เลยครับราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นบาเยิร์น มิวนิคนะครับต่อนะครับต่อครึ่งลูกเลยนะครับ ต่อเยอะมากนะ มีราคาครึ่งลูกมีปอปอครึ่งควบลูกแล้วก็บอลขาวๆนะเพราะฉะนั้นนะคือคืนนี้นะ คืนนี้เฮียขอไปทาง อ่าบาเยิร์น มิวนิคนะครับบาเยิร์น มิวนิคดีกว่านะครับเพราะว่าดูจากสถิติแล้วบาเยิร์น มิวนิคนะครับค่อนข้างจะได้เปรียบบาร์ซ่าอยู่พอสมควรแล้วก็ฟอร์มการเล่นของบาเยิร์น มิวนิคครับหลังจากจบโควิดมานะครับก็ ยิงประตูเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบอลเต็งนะบอลเต็งที่ครึ่งลูกนะครับเฮียขอไปบาเยิร์น มิวนิคที่น้ำแดงเก้าแปดเลยนะครับเฮียจะเสี่ยงดูนะครับจะขอสวนกระแสนะครับจะขอสวนกระแสสักหน่อยคืนนี้นะครับบอลเต็งขอไปบาเยิร์น มิวนิคนะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับ สูงเต็มเกมขอไปสกอร์ต่ำหมดเลยนะครับ ขอไปสกอร์ต่ำนะครับขอไปสกอร์ต่ำแล้วก็สูงแรกนะครับสูงแรกก็ ขอต่ำด้วยนะครับสูงแรกก็ขอต่ำด้วยนะครับ เดี๋ยวสรุปให้นะครับสรุปให้เป็นบอลเต็งนะครับเฮียขอไปบาเยิร์น มิวนิคนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมก็ไปสกอร์ต่ำนะครับส่วน ส่วนราคาสูงแรกนะครับสูงแรกเฮียก็ไม่เล่นนะครับเฮียจะเล่นต่ำแรกนะครับวันนี้นะ อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะไม่โกงไม่เกรียนนะครับกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมรับของขวัญเป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ทีมชาติไทยนะครับแล้วก็แก้วเยตินะครับไปเสริมไปใส่น้ำเย็นๆดื่มกันได้เลยนะแล้วก็เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ามีบอลแข่งนะถ้ามีบอลแข่งและบอล ทุกบินที่เราแจกนะครับเราคัดมาแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับสำหรับวันนี้นะครับพอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ